ยอมมีอะไรกับชายอื่นเพื่อลืมแฟนเก่า สวัสดีค่ะ เรากับแฟนเราคบกันมาห้าปี เราดีกับแฟนมาตลอดดูแลทุกอย่าง พูดง่ายๆคือเราให้เขาเป็นเทพบุตรเลยว่าได้ เหตุการณ์มันเริ่มมาจากแฟนเราเล่นเกมแล้วคุยสาวในเกม พอเรารู้เรานอนร้องไห้ เราขอให้เขาหยุด เขาก็ไม่หยุด เขาให้เหตุผลว่าแค่คุยในเกม แต่เขาไม่สนใจไม่ค่อยอยากคุยกับเรา คนที่หนึ่งคนที่สองก็ยอมมาตลอด แต่แฟนเราก็ไม่ได้ปิดบัง คุยให้เราเห็นด้วย แค่เราไม่ชอบ จนคนที่สามผู้หญิงจริงจัง ขาสายกัน คุยกันให้เราได้ยิน คนเป็นแฟนมันเสียใจนะ ที่ได้เห็นได้ยิน ทรมานมาก ต่อให้ว่าคุยในไอซีก็ไม่ควรทำ จนผู้หญิงคนที่สามเข้ามาวุ่นวายในครอบครัว ทักหาแม่เราเพื่อขอบ้านเลขที่แฟนเรา เราปิดบังเรื่องนี้มาให้ตลอด จนแม่เรารู้เลยถาม เราจึงตอบตามความจริงจนได้เลิกกัน แล้วกลับมาคบใหม่ ผู้หญิงคนที่สี่เธอสวยดูดีพอสมควร แฟนเราเลยอยากจริงจังกับคนนี้ ช่วงนั้นเรากลับบ้านแล้วจับได้ เห็นแชทเขาคุยกัน เราเสียใจน้ำตาไหล แล้วได้บอกเลิก บอกเลิกไม่นานก็คบกันต่อ เราก็มีคนคุยแบบเล่นเกมด้วย ไม่ได้คิดอะไร คุยแต่ตอนเล่นเกม แต่แล้วอยู่ๆผู้ชายคนนี้ก็ชวนเราไปดูหนัง ซึ่งเราเสียใจจากแฟนเลยตัดสินใจไปดูหนังด้วย พอดูหนังเสร็จผู้ชายก็ทำทีว่าอยากไปพักที่หอด้วย แต่ตอนนั้นเรายังมีสถานะแฟนอยู่ เลยแยกย้ายกันหลังจากดูหนังเสร็จ แล้วเราก็กลับมาหาแฟนเราขอให้เขาหยุดคุย เราขอร้องแต่เขาไม่หยุด แฟนเราขอให้แยกกันนอน เพื่อที่แฟนจะได้สบายใจคุยได้เต็มที่ เราทนไม่ไหวถ้าแยกกันนอนในบ้าน ให้นอนกับยายกับแม่เราไม่ยอม จึงตัดสินใจกลับไปอยู่ที่พักตนเอง ผู้หญิงของแฟนเราก็รู้ว่าแฟนของเรามีแฟนเลยตัดสินใจจบกับแฟนเรา แต่ผู้หญิงก็ทักหาเหมือนเดิม คุยเหมือนเดิม ไม่ได้จบจริงๆ แล้วเราก็โทรหาทักแฟนเรา แต่เขาไม่รับสายไม่ค่อยตอบ เราก็เข้าใจว่าเขาเล่นเกม รอนานมากจนแปลกใจติดสายอะไรบ่อยจัง จนมารู้ทีหลังว่าเขาคุยกับผู้หญิงคนที่สี่ ไม่นึกถึงเราเลย ผู้หญิงที่สี่คุยกับแฟนเราหาทางออก ให้เราเลิกกันกับแฟนจนได้คุยกับเราเพื่อเคลียร์ แต่เราไม่ยอมเลิก เขาพยายามพูดให้เราออกไปจากชีวิตแฟนเรา เราไม่ยอม ตอนนั้นแฟนเราไม่ปกป้องเราเลย เมื่อคุยกันเสร็จ เขาก็เลือกที่จะคุยกับคนที่สี่ ไม่สนใจเรา แฟนเราพยายามทำให้เราอึดอัด เพื่อที่เราจะได้บอกเลิกกับเขาเสียที เขาไม่ยอมเป็นฝ่ายบอกเลิก เพราะเขากลัวรู้สึกผิด นี่คือความคิดของแฟนเรา เราจึงยอมเลิกให้เพื่อความสุขของเขา แต่เราก็ยังทักหาติดต่อแฟนอยู่ จนผ่านมาได้สามวัน คนคุยของเราอยากเอาข้าวมาให้ ตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรเลย จึงให้เขาเข้ามาในที่พัก เพราะเขาบอกว่าเดินทางมาไกล ขอพักได้ไหม แล้วจะออกไปทำธุระเอกสารต่อ เราก็โอเค เพราะเราไม่คิดอะไรเลย เขาซื้อข้าวมาฝาก เราก็แบ่งให้เขาด้วย เขาไม่ยอมกิน เราเลยกินจนหมด แล้วรู้สึกง่วง ผู้ชายเลยจู่โจมแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เราจำเหตุการณ์วันนั้นไม่ค่อยได้ รู้แต่เราดึงกางเกงขึ้น แต่เราสู้แรงไม่ไหว แล้วก็โดนเขาเอา เราสามารถร้องให้คนช่วยได้ แต่เรายอม เพราะเราอยากลืมแฟนเก่า เราอยากลืม อยากตัดใจ จึงยอมนอนกับผู้ชายคนใหม่ พอเขาทำเสร็จ เราร้องไห้แล้วนอนหลับไป เพราะทั้งชีวิตเราเสียให้แฟนเราแค่คนเดียว แฟนเราก็เช่นกัน จนครั้งที่สอง ผู้ชายก็อยากไปกินข้าวด้วย คุยกับเรา เราก็อยากลองเปิดใจดู คุยแล้วมันก็ลืมแฟนเก่าได้นะ ก็มีอีกครั้งและก็มีอะไรกันมาเรื่อยๆ ภายในระยะเวลาเกือบสองสัปดาห์อยู่ด้วยกัน คิดอยู่เหมือนกันว่าตัวเองทำอะไรอยู่ ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แถมดูเหมือนเราจะเป็นฝ่ายเลี้ยงเขาด้วย พออยู่ๆไป เราก็รู้สึกไม่โอเค ไม่ต้องการผู้ชายคนใหม่แล้ว เพราะไม่ได้รักแต่แรก เรานึกถึงแต่แฟนเก่า อยากให้เขากลับมาจึงพยายามออกห่างคนใหม่ เราก็บอกเขาให้ออกไป แต่เขาไม่ยอมไป ระหว่างนั้นเราก็ยังติดต่อกับแฟนเก่าอยู่ทุกวัน พยายามง้อให้เขากลับมา ผู้ชายคนใหม่ของเราก็รู้แต่ไม่ยอมไป และเราหาวิธีออกมาโดยการไปอยู่ห้องกับเพื่อน แต่ก็ยังคุยกับผู้ชายคนใหม่ปกติ แค่ไม่มีอะไรกัน จนมีวันหนึ่ง อยู่ๆเขาก็กลับมาหาเรา นอนกับเราหนึ่งคืน แต่ไม่มีอะไรกัน เราไล่เขาไป แต่เขาไม่ยอมไป แฟนเก่าเราโทรมา เราตกใจเลย เราตัดใจที่จะตัดขาด คือการกลับไปหาแฟนเก่า เพื่อไม่ต้องการจะยุ่งเกี่ยวกันกับคนคุยนี้ ในระหว่างที่เรากลับมาคบ กลับมาอยู่กับแฟนเก่าแล้ว ผู้ชายคนนั้นก็ยังตามง้อเราอยู่เรื่อยๆ เราก็พยายามไม่สนใจไม่ตอบ เพราะกลัวว่าแฟนเราจะรู้เรื่อง จนเรื่องมันแดงขึ้น แฟนเราเห็นแชทที่ผู้ชายคนนั้นทักมาพอดี เราเลยเล่าความจริงให้ฟัง เขารับไม่ได้ที่เขาไว้ใจเชื่อใจ แต่เราไปมีอะไรกับคนอื่นมันเร็วเกินไป เขาก็คบกับเราต่อได้ไม่นานก็ต้องเลิกกัน เพราะเขาคิดมากเครียดเสียใจรับไม่ได้ที่เราง่าย ไปมีอะไรกับคนอื่นทั้งที่ไม่ได้เป็นแฟนกับคนนั้นด้วยซ้ำ แค่คนคุย แต่ผู้ชายคนคุยขอเป็นแฟนกับเรานะ แต่เราไม่อยากได้เป็นแฟน และที่ผ่านมาเรากับแฟนเป็นของกันและกันมาตลอด ตอนนี้เขาเลิกกับเรา แต่ก็ดูแลเราอยู่ในฐานะเพื่อน เพราะยังรัก แต่ไม่กลับมาอีกแล้ว เราเสียใจมาก เราอยากได้โอกาส เพราะเรารักจริงๆ คนรักแรกรักเดียว แต่เราก็ผิด ที่เรามีความคิดชั่ววูบแบบนั้น มันคือความเสียใจตอนแฟนทำกับเราด้วย เลยทำแบบนั้นลงไป เราเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด กิจกรรมตอนมีอะไรกับคนใหม่ เล่าให้ฟังหมด เพราะแฟนขอให้เราเล่า มันเป็นการมีอะไรกันที่ไม่ใช่ความรัก เราไม่ยอมใช้ปากให้ไม่ยอมจูบ ไม่ยอมให้ออรัน แค่เอาเข้าพอ แต่ผู้ชายคือพยายามขอทำทุกอย่าง แต่เราไม่ยอมเราอึดอัด เราให้เขาเพราะแค่อยากลืมแฟนเก่า แต่พอทำเสร็จก็ไม่ลืมแฟนเก่าเลยสักครั้ง เราเลยตัดสินใจรักตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเอง จึงออกห่างผู้ชายคนคุยนี้ไปและออกมาได้ เราอยากให้แฟนเราให้โอกาส เพราะที่ผ่านมาเราดีมาตลอด ไม่ออกนอกลู่นอกทาง แต่มาเสียตรงนี้ช่วยแนะนำวิธีหน่อย ควรทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตดี เรารักแฟนคนนี้มาก อยากได้โอกาสที่จะกลับมาคบ แล้วเป็นครอบครัวกันจริงๆ และมันคือความผิดพลาดครั้งแรกและใหญ่ด้วย เพราะช่วงที่กลับมาคบล่าสุด เป็นครั้งแรกในรอบห้าปีที่แฟนเราพูดเรื่องแต่งงาน แต่ต้องมาพังซะก่อน เพราะอารมณ์ชั่ววูบของเราตอนนั้น ที่เลิกกันไปแล้วและไม่ยอมให้โอกาสเรา แม้จะเป็นครั้งแรกก็ตาม